การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนแม่ฉันเป็นคนแคระฉบับจบสมบูรณ์ สิ้นเดือนจะไม่สิ้นใจ ถ้าทุกคนแวะไปช่องแยก Lovely Sakura Go Up ด้วยนะคะ อายุไม่ถึง สิบสาม ปีก็ไปได้ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียส ฝากแฟนเพจ Facebook ด้วยค่ะ ไปเลื่อนๆไถๆก็ยังดีนะ หรือถ้าจะให้ดีกดติดตามด้วยค่ะ เต็มขีดพิกัดการทำงานของพี่ค่ะ ถ้าไม่รีแลกก็อาจจะป่วยได้ ดังนั้นก็เลยนำตอนเก่าๆมาต่อให้จบสมบูรณ์ไปก่อนนะ
ขอบคุณนะคะแม่ที่มาส่งหนู หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ <laughs> ยายเชอรีน นั่นแม่เธอเหรอ ทำไมตัวเตี้ย อย่างกับคนแคระแบบนั้นล่ะ ปากเสีย หยุดเลยนะพวกนายน่ะ อะไรกัน พวกเราก็แค่พูดความจริง <laughs>
สวยมากครับน้องเชอรีน เอาล่ะช่วยเปลี่ยนท่าโพสหน่อยนะครับ ครับแบบนั้นล่ะครับ สวยมาก
<laughs> เธอว่าอะไรนะ สัตว์ในฟาร์มของฉันมันแอบมุบมิบเงินไปเก็บไว้ที่ตัวอย่างนั้นเหรอ
เอาเถอะค่ะนายหัว ถ้านายหัวไม่เชื่อเนี่ยก็แล้วไป และนี่คือผลงานบางส่วนของน้องเชอรีน เน็ตไอดอลที่กำลังโด่งดังเป็นซุปตาหน้าใหม่อยู่ในขณะนี้ค่ะ
อุ้ยพอเถอะทุกคนไปหลงชื่นชมมันอยู่ได้ยายเนี่ยเคยเรียนโรงเรียนเดียวกับพวกฉัน ใช่ มันเพิ่งดังคงยังไม่มีใครรู้สินะ ว่าแม่มันน่ะเป็นคนแคระนั่นสิ นี่ถือว่ายังโชคดีนะ ที่มันได้กรรมพันธุ์ทางพ่อมันมา ไม่ใช่ทางแม่มัน
มากไปแล้วนะพวกเธอ แล้วจะทำไมล่ะถ้ามันเป็น มันไม่ใช่ความจริง ฉันไม่ใช่แม่ของเชอรีน
อะ อะไรกัน
ฟังให้ดีนะ ฉันไม่ใช่แม่ของเชอรีน ฉันกับเขาไม่เหมือนกันสักนิด จะเป็นแม่ลูกกันได้ยังไง
ไม่จริงอ่ะ คุณโกหก
ฉันบอกว่าไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่ ฉันไม่มีลูกแบบนั้นหรอก แม่ แม่ ทำไม จากประเด็นร้อนดราม่าที่ซุปตาสาวหน้าใหม่เชอรีน ถูกประจานกลางคอนเสิร์ตว่ามีแม่เป็นคนแคระนั้น ล่าสุดหญิงสาวแคระที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่ออกมาปฏิเสธสุดตัวนะคะว่าเธอไม่ใช่ ทั้งนี้ทางสังกัดของน้องเชอรีนก็จะจัดแถลงข่าวต่อไปค่ะ
เฮ้ยปวดหัวซะจริง ฉันหวังจะปั้นเธอให้ไร้ที่ติแท้ๆเชอรีน
ทำไมกันคะโปรดิวเซอร์แค่หนูมีแม่เป็นคนแคระเนี่ยมันผิดมากเหรอคะ
อย่ามาเสียงแข็งนะเชอรีน มันไม่ผิดถ้าเธอไม่ใช่ซุปตาร์ แต่เนี่ยมันมีผลกระทบกับชื่อเสียงของเธอ
แต่ว่า
พอเถอะเชอรีน ถ้ามีจัดแถลงข่าวก็พูดไปตามที่โปรดิวเซอร์เขาขอแล้วกัน
ทำไมล่ะคะแม่วันนั้นหนูจะบอกทุกคนอยู่แล้วว่าแม่เป็นแม่ของหนู พอเถอะเชอรีนต่อไปนี้ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับฉันอีกแม่คะทำไมแม่พูดแบบนี้เลิกเซ้าซี้ได้แล้วต่อไปนี้แกอยู่ที่หอในเมืองไปไม่ต้องมาหาฉันที่นี่แม่ ขอโทษนะเชอรีนแม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ กุ๊กตั้งแต่เด็กมาแกเคยเห็นแม่ฉันนี่แกว่าแม่ฉันเขาโกรธที่ฉันเป็นดาราหรือเปล่า
ไม่หรอกเพื่อน ฉันว่าแม่แกน่ะ เขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกนะเชอรีน
หลังจากพ่อเสียแม่ฉันดูแลใส่ใจฉันเป็นอย่างดีมาตลอดแต่ตอนนี้กลับเย็นชาแล้วก็ผลักไสไล่ส่งฉัน ขอต้อนรับเข้าสู่การแถลงข่าวนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่น้องเชอรีนก็คงเดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะได้ทราบความจริงจากปากของเธอชัดๆกันค่ะ โปรดิวเซอร์สั่งให้พูดว่าแม่ไม่ใช่แม่ของฉันอย่างนั้นเหรอไม่มีทางฉันไม่ทำแบบนั้นหรอก
ตอนนี้คนไข้อาการโคม่าหนักมาก ยังให้สัมภาษณ์อะไรไม่ได้ทั้งนั้นครับนักข่าว
คุณหมอคะ ขอให้พวกเราได้เก็บภาพสักนิดเถอะค่ะ
ไม่ได้ครับ ยังไงก็ไม่ได้ คิดว่าหมอขอร้องเถอะ
คุณหมอคะ น้องเชอรีนแย่แล้ว เราต้องการเลือดกรุ๊ปโอเนกาทีฟด่วนค่ะ
อะไรนะกรุ๊ปเลือดที่หายากแบบนั้น
เอาที่ฉันค่ะเอาที่ฉันไปคุณหมอช่วยเชอรีนให้ได้นะคะ
เฮ้ย นั่นผู้หญิงคนนั้นนี่นา แบบเนี้ยก็เท่ากับว่าเป็นแม่จริงๆนะสิ ไม่ได้การแล้ว ตากล้อง ถ่ายเอาไว้ ถ่ายเอาไว้เยอะๆเลยนะ
เชอรีนในที่สุดลูกก็พ้นขีดอันตรายแล้วลูกแม่ เชอรีนเอ้ยแม่ไม่เคยเกลียดหรือโกรธลูกที่ลูกไปเป็นดาราแม่ก็แค่อยากปกป้องหนูไม่อยากให้หนูโดนใครติฉินนินทาเพราะแม่แต่ตอนนี้เขาคงรู้กันแล้วแม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษ หนูว่าไว้แล้วเชียวค่ะว่าแม่ไม่ใช่คนแบบนั้นเชอรีนลูกฟื้นแล้วตอนนี้หนูพ้นขีดอันตรายแล้วนะลูกขอบคุณค่ะแม่เป็นเพราะเลือดของแม่ แม่คะหนูอยากให้แม่รู้ไว้หนูไม่สนใจหรอกค่ะถึงแม้ใครจะนินทาว่าหนูมีแม่เป็นคนแคระก็ตามแต่ว่าเชอรีนไม่ว่าแม่จะเป็นยังไงแม่ก็คือแม่ที่แสนวิเศษที่สุดสำหรับหนูค่ะ ดูสิคะ เหล่า เอฟ ซี เขามาชื่นชมเรากันใหญ่ ชื่นชมคุณแม่ด้วย งานถ่ายแบบชุดว่ายน้ำคราวนี้ต้องปังแน่ๆจ้ะแต่ก็ดูแปลกๆนะที่ชุดว่ายน้ำของเด็กกลายเป็นแม่ใส่แทนซะแบบนี้ น่ารักดีออกนะคะแม่ มาค่ะแม่ เคลียร์งานเรียบร้อย แล้วเนี่ยก็เป็นช่วงวันแม่ ที่เนี่ยเหมาะที่สุดกับการรีแลกซ์ ขอบใจจ้ะลูกเชอรีน ตลาดน้ำอัมพวา แม่อยากมาตั้งนานแล้ว โอ้ย แม่ก็ตัวเล็กกระจ้อยร่อย ไม่ดีเลย ตัดพ้อแบบนี้อีกแล้ว ทุกอย่างน่ะ มีข้อดีในตัวเองนะคะแม่ รอตรงนี้ละจ้ะเชอรีน แม่เข้าไปห้องน้ำข้างหลังเนี่ยแป๊บเดียว อ๋อ โอเคค่ะ
โถเอ้ยเรี่ยวแรงเอ็งไม่มีเลยหรือไงเดี๋ยวต้นไม้มันก็ได้ไปล้มทับใครเขาเข้าหรอก
โทษทีครับพี่ คือมันหนักจนผมขาสั่นไปหมดแล้ว
นี่ไงพยายามแบกเอาไว้ก่อนนะเว้ย
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องตกใจไปนะจ๊ะ พอดีว่าฉันตัวเตี้ย มันก็เลยไม่มีปัญหาอะไร
ว้าว นั่นแม่ของเน็ตไอดอลที่ชื่อเชอรินนี่นา เพิ่งเข้าใจก็วันนี้ว่าปมด้อยมันก็มีข้อดีของมันเองเหมือนกันนะ
ไม่ได้มีใครเป็นอะไรสินะคะ โล่งอกไปทีค่ะโหย นี่ถือว่าเป็นของขวัญวันแม่ให้แม่เลยล่ะค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าแม่จะดังกว่าหนูซะแล้วนะคะ มีแต่คนแชร์เรื่องของแม่ แม่เพิ่งรู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่เกิดมาเป็นแบบนี้ก็วันนี้เหมือนกันจ้ะ หนูดีใจที่ในที่สุดก็มีวันนี้ แล้วหนูก็ภูมิใจมากๆ หนูรักแม่มากๆนะคะ แม่วิเศษที่สุด เชอรีนจ๊ะ แม่รักลูกนะ แล้วแม่ก็ภูมิใจในตัวเชอรีนของแม่ที่สุด ก็จะมีน้องอยู่คนนึงนะคะที่ขอแนววันแม่มาเหมือนกัน ซึ่งวันนั้นเนี่ยรวมไม่ทันนะ เพราะว่าน้องขอมาช้าไปนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวไปยกยอดสัปดาห์หน้านะคะ สิ้นเดือนคงไม่สิ้นใจแค่ทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้พี่นะคะ ใครยังไม่ได้ Subscribe ก็กดและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ